ครับ
อันพี่น้องที่เบิ่งผมอยู่ครับขออนุญาตใช้ภาษาญ้อนะครับมื้อนี้นะผมอันอยากเฮ็ดโครงการเจ้าของนี่แหละ อันเขียนโครงการกับผมอันมาปฏิบัติกับผมคือผมอยากตามฮอยหนังท่าแร่ครับเมื่อวานนี้ไปท่าแร่แล้วในหนังเนี่ยมันมีฉากว่าอันวัดบ้านคำเกิ้มบ้านคำเกิ้มอยู่นครพนมผมเคยมาอยู่นครพนมหลายปีนะครับแต่ผมไม่เคยเข้ามาเลยครับวันนี้เลยขับรถจากสกลมานะครับมาฮอดจัก10 กิโลก่อนที่ถึงนี่นะครับมันมีแนวแปลกๆขึ้นมาในธาตุในขันนี่แหละมันต้องมีแนวผมว่าเข้ามากะผมถึงมารู้ว่าถ้าผมมาก่อนเวลานี่หลวงพ่อ สิต้องไปติดอยู่อันอยู่ไอเข้าห้องอย่างครับไอ
เอ
อันมอง ถ้าคนไทยว่าปราสาทเนาะ
ครับครับ
อันนั้นทางนี้ห้องปราสาทบ่ครับ
ครับเอิ้นสุสานสุสาน
อ๋อห้องสุสานครับ
สุสานหรือป่าศักดิ์สิทธิ์
ป่าศักดิ์สิทธิ์แต่ที่อันประเด็นมันก็คือว่าพอดีพอหลวงพ่อเข้ามาปุ๊บผมรถผมก็จอดเลยขออนุญาตอัน
ครับ ครับ ครับ
ไอ้หลวงพ่อชื่ออลีว่าได้ไหนก่อนครับ
ครับดีครับ ครับผมคุณพ่อเปโตรสุรพงศ์นาแว่นนะครับ
ครับ
ส่วนมากเขาก็เอิ้นพ่ออ้วนนะครับ
หลวงพ่ออ้วนเนาะ
หลวงพ่ออ้วนครับ
อันห้องหลวงพ่อหรือห้องคุณพ่อ
คุณพ่อครับขอบคุณครับ
ห้องคุณพ่อนะผมใช้คำผิดต้องขออภัยด้วยครับได้บอกคุณอันคุณพ่ออันเป็นไทยวานอนเนาะ
ครับบ้านนาบัวครับวัด ของไทยบ้าน
อืม
คริสต์
อืม
ของอยู่นาบัวอำเภอวานอน
ครับ
ครับจังหวัดสกลครับ
กับเกิดมากับพ่อแม่พานับถือคริสต์แล้วเนาะ
ก็ครับนับถือคริสต์แล้วนะครับแล้วก็
อันถ้าในภาษาทางนี้นั่นการจบ
อืม
การเรียนจบอันทางศาสนาคริสต์เนี่ยเป็นคุณพ่อนี่ต้องเรียนจบอย่างจะได้เป็นคุณพ่อครับ
ครับธรรมดาก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่เขาอยู่บ้านเนนน้อยอยู่บ้านเนนฟาติมาทาแรกนี่นะครับ
โอ้ครับ
น่าเริ่มตั้งแต่พุละปของผมนี่ เขาตั้งแต่ป.5 จบป.4 ก็มาเข้าป.5
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขาจบป.6 เดี๋ยวนี้จึงมาเข้า
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จนจบ ม ม.8 หรือว่ามศ.5นะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็เป็นครูเณรปีหนึ่ง2 ปีแล้วก็ไปอยู่ บันเนนกลางนะครับบันเนนกลางคือ
อยู่
อยู่ นครปฐมนะครับอยู่โรงเรียนเซนต์โจเซฟ
อืม
อุปถัมภ์นครปฐมนะครับ
อืม
แล้วก็อยู่หัน1 ปี แต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายมาอยู่โคราชนะครับนครราชสีมาวัดเนนกลางนะครับแล้วก็หลังจากนั้น
อืม ครับ
การนุกรคือเป็น คุณพ่อน้อยยัง บ่ทันได้เฮ็ดวีซ่าแต่ว่าถือว่าเป็น
ผู้ซอย
อนุสงฆ์แล้วนะครับ
อื
นะสามารถส่งศีลส่งหยังได้หลายหลายอย่าง
อื
นะครับ แล้วก็พอจบปี
ม
7ก็ทางผู้ใหญ่เขาก็สิเบิ่ง ว่าเหมาะสมบ่ที่สิบวชบ่
อืม
นะเพิ่นก็สิให้บวชนะครับ
ครับผม
นะก็บ่แม่นว่าทุกคนสิได้บวชนะครับบางเขาก็สิคัดแต่ละปีแต่ละปีไปเรื่อยๆบางเทื่อก็จบปีนี้แล้วเขาก็สิคัดว่าเอ้าแนะนำให้ บ่เหมาะสมกับทางนี้เด้อไปทางฆราวาสซะ
อืม อ๋อ
นะแต่ของผมเนี่ยโชคดีพอดีผมได้บวชตอนพระสันตะปาปาจอห์นปอนที่สอง ที่โป๊ปหรือว่าโป๊ปเพิ่นมาประเทศไทยเทื่อแรก
เพิ่นเข้ามาไทย ว้าว
ครับพอดีเพิ่น บวชพร้อมกันในเวลานั้น23 องค์นะครับอยู่ที่
อื ม
โรงเรียน บ้านเนนยอแซฟอุปถัมภ์สามพรานนะครับนะที่บวชตอนนั้นแต่ตอนนี้เพิ่นก็ได้เป็นนักบุญแล้วนักบุญ
เพิ่นเป็นคนบวชให้บ่
ครับเป็นคนบวชให้ครับเพิ่นมาเยี่ยม
หลวงพ่อคุณพ่ออ้วนนี่
ครับ
ได้รับการบวชจากสมเด็จพระสันตะปาปา
จาก ครับครับ
ที่เข้ามาเมืองไทย
ครับครับมาเมืองไทย
มีจักรูปครับอันนี้
23ครับ23 รูปครับผม
รุ่นนั้นน่ะ อ๋อ
ในอีสานนี่มีอยู่สองคนคนหนึ่งอยู่อุบลแต่ว่าเพิ่นเสียชีวิตไปแล้วเหลือผมนะครับเดี๋ยวนี้ในภาคอีสานนะนอกนั้นก็อยู่ในมิสซังอื่นๆนะครับ
อืม อืม อื
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พระสันตะปาจอห์นปอลที่สองเพิ่นก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
ม อันจากนั้นมานี่นั้น เป็นพระสงฆ์เป็นคุณพ่อนี่จักปีแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวนี้41ปีนี้ครับ ครับ41ปีแล้วครับ <laughs> ครับครบ
ตั้งแต่เป็น
ครับ
เณร
ครับบวชตั้งแต่บวชมาถึง 41ปีแล้ว
จน ตั้งแต่ 41ปี
ครับครับ
ถ้าเป็นพระสงฆ์ไทยเขาก็ฮ้องว่ามหาเถระครับ
อ่า ฉัน
โอ
ครับ
้
อ่า
โอ้ โอ้เป็น ผมเพิ่งได้อันสนทนากับอัน
เออ ครับ
ไอ้คุณพ่อทางคริสตศาสนาในผู้แรกแหละ
ครับ
คือองค์อื่นก็ได้คุยอยู่หักก็คุยแบบอันบ่เป็นการเป็นงานนะครับ
ครับ ครับ เออเออ ครับอืม
เว้าเล่นเว้าหัวไปซื่อๆ
นะ
อัน วกมาหนังอันนี้แหละครับเป็นเฮ็ดได้ใดคือเขาจังได้มาคัดเลือกโบสถ์เฮาครับ
ครับ หนึ่งผมคิดว่ามันอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราเฮ็ด บาง โดยเฉพาะในเพจของ คำเกิ้มวัดคำเกิ้มนะโดยเฉพาะมันมีแวงคำคำเกิ้มด้วยนะครับและก็มีทาง
ครับ
มหาวิทยาลัยการท่องเที่ยวนครพนมก็เข้ามา ร่วมกิจกรรมเอานักศึกษามา แล้วก็อาจารย์เข้ามาด้วยนะครับมาแล้วก็ได้จัดให้มีการ เตรียมนะครับเด็กๆต่างๆในการ เล่าเรื่องหรืออะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆนี่มันเลยไปอยู่ใน ของสถานที่ท่องเที่ยวของนครพนมด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้น เวลาเขาปักหมุดก็จะมีของวัดนักบุญยอแซฟคำเกิ้มด้วยนะครับที่ขึ้นมาที่มีวัดเก่านะเพราะว่าวัดนี้นะครับที่ในภาคอีสานเนี่ยเหลืออยู่วัดเดียว ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ที่เป็น สมบูรณ์นะยังไม่ได้ถูกทุบทิ้งนะครับตั้งแต่สร้างมา118 ปีพอดีปีนี้
คุณพ่อบอกว่ามีการทุบโบสถ์
ครับ
แปลว่าการเผยแผ่ ศาสนาคริสต์ในสมัยเมื่อ100 กว่าปีนะได้สร้างวัดสร้างโบสถ์นี่ไว้หลายแห่งแม่นบ่
ครับมีหลายแห่งแต่ว่ามันมีผลจากของ โดยเฉพาะที่หนองแสงนะครับเพราะว่าหนองแสงนี่จะเป็นจุดศูนย์ใหญ่นะครับมีทั้งบ้านเณรมีอารามมีสำนักมิสซังเหมือนกับที่ท่าแร่นะครับที่สกลนะ
จำได้บ่ครับว่า
มี
อันวัดใดที่ถูกทุบครับสมัยนั้นนะ
ก็เป็น ที่เป็นวัดเก่าๆส่วนมากก็จะ รื้อนะครับในอย่างของท่าแร่ก็รื้อไปแล้วที่จริงสวยงามมากนะของท่าแร่ก็มีวัดสวยงามมากนะแต่ก็รื้อไปเพราะว่าเขาสร้างหลังใหม่ขึ้นมานะครับแต่ที่ของ นครพนมที่วัดนักบุญอนาถหนองแสงเนี่ยด้วย การกรณีพิพาทอินโดจีนนะครับเพราะฉะนั้นถูกระเบิดถูกลูกปืนใหญ่อะไรต่างๆทำให้พังลงมาหมดนะครับเลย มันเหลือแต่ซากแล้วก็เลยต้องทุบทิ้งเพื่อ สร้างใหม่นะครับนะ
งั้นของคำเกิ้มก็เลย
ของคำเกิ้มก็
สมบูรณ์ที่สุด
ครับของคำเกิ้มก็โดนเหมือนกันนะกางเขนก็หักถ้าเราไปดูแล้วก็กางเขนเลย
ถูกระเบิด
ถูกครับแรงระเบิดด้วย
สมัยสงคราม
ครับพิพาทอินโดจีนแล้วก็หลังคาแต่ก่อนจะเป็นแบบไม้แบบภาคอีสานของเรามุงด้วยไม้
ครับ
แต่ก็ถูกลอบเผาเนี่ยก็เหลือแต่โครงปูนที่เป็นซีเมนต์ต่างๆแต่นี่เรามาใส่ ปรับปรุงใหม่เป็นหลังคาอลูซิ่งนะครับ
จะวัดไอ้ของเรานี่ผ่านมาจากอัน คุณพ่อแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวนี้30 กว่าองค์แล้วครับ30 กว่าองค์แล้ว
ขอถามว่า แต่ละองค์ได้ติดรูปเพิ่นไว้บ่ครับ
ผมว่าอาจจะยังไม่ได้ติดตัวนี้ยังไม่หมดเราอาจจะหาไม่ได้เพราะว่าบางองค์นี่ก็เป็น คณะมิชชันนารีเป็นส่วนมากก็เป็น พระสงฆ์ต่างประเทศด้วยนะครับที่ ลง ได้ตายไปแล้วนะครับ
ครับผม
นะแต่วัดของวัดคำเกิ้มนี้นะครับก็เป็นของคณะ ที่เป็นผู้สอนศาสนาที่เผยแพร่คณะมิชชันนารีพระสงฆ์เหล่านี้ก็มาที่บุงกระแทวจากกรุงเทพนะ
ครับ
เดินทางมา102วันแต่ก่อนมันเดินทางลำบากนะเพราะยังมาปักหลักอยู่ที่บุงกระแทว
บุกระแตอยู่นครพนม
เพราะ อยู่อุบลนะ
โอ้โอ้ครับ
อยู่อุบล
โอ้โอ้โอ้ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็เขาก็สำรวจมาตามน้ำโขงไปที่หนองคาย
เดินมา อื
ครับพอกลับมาจากหนองคายมาก็ได้
ม
ปี 1883นะอยู่ที่หนองคายเนี่ยมาที่หนองแสง
ครับ
ก็ได้ล้างบาปคริสตังที่นั่นประมาณ 3-4 ครอบครัวแล้วก็
อืม
โปรดศีลสมรสอะไรต่างๆให้
ครับผม
พอปี 1885 พระคุณเจ้าโปรดมนะครับ ก็ให้คุณพ่อซาเวียเกโกที่ดูแลกลุ่มนี้ได้
ที่ท่าแร่
ครับได้ย้ายเข้ามาที่นี่นะครับ
อืม อื
ย้ายเข้ามานะส่วนของท่าแร่นั้นเป็น
ม
1884 นะครับของท่าแร่ที่ย้ายจา
อืม อืม
กสกลนครอะไรต่างข้ามหนองหานมานะ
อืม
แต่นี่เป็น 1880 ในปีเกือบปีเดียวกันไปในช่วงของคริสต์มาสนะ
อื
ก็ค
มคุรับ
ณพ่อ ซาเวียเกโกได้ย้ายกลุ่มที่อยู่ที่หนองแสงนครพนมเข้ามาอยู่ตรงนี้ นะพอ เข้ามามากนะครับ
อื
เป็นหมู่บ้านใหญ่เป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเลยเป็นศูนย์กลางต่อจากบุงกระแถวมาตรงเนี้ย
ม ที่สอง
ครับเป็นที่สอง
ของของประเทศไทยได้บอกครับ
ครับของในภาคอีสาน
ภาคอีสาน
ในภาคอีสานที่เป็นในภาคอีสานมาอยู่ตรงนี้บรรดาคณะมิชชันนารีพระสงฆ์ต่างประเทศก็จะมาประชุมกันอย่างนี้
อื
นะเลยจะมี
ม
กำแพงเก่าแก่ยังคงหลงเหลือนะ
ยังเก็บไว้อยู่
อันเดียวกับที่ตั้งแต่เริ่มสร้างยังไม่ได้ทุบทิ้งนะกำแพงเดิมพร้อมกับวัดเลยนะกับหมู่บ้านเลย
อืม อืมครับ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เป็นที่เลี้ยงม้าคณะมิชชันนารีก็ไป ประกาศทั้งประเทศลาวประเทศไทยในภาคอีสานด้วย
อันนี้เป็นศูนย์กลาง
เป็นศูนย์กลาง
ทางลาวเวียดนามนำบอกครับ
ทั้ง ไม่เวียดนามจะมาเขาย้ายหนีมาอยู่ตรงนี้เลยยังไม่ถึงเวียดนามเดี๋ยวของเวียดนามก็
อ๋อ
เราไปประกาศที่ลาวด้วยเหมือนกัน
อื
นะ เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นก็มีจำนวนมากขึ้นพอดีเกิดพิพาทอินโดจีนอะไรๆด้วยแต่ว่ามีจำนวนมากก็
มครับ
ให้ย้ายกลุ่มเหล่านี้ออกไปอยู่ที่หนองแสงทางวัดบุญนาหนองแสงเลยเป็นแหล่งที่สามครับย้ายออกไปให้กลุ่ม
จากนี่ ไปหนองแสง ครับ
เหล่านี้หาที่อยู่ใหม่ให้มันมีจำนวนมากในหนองแสงมันเดินทางสบาย
อ่า
ครับ
เป็น
ครับ
เพราะเหตุใดถึงเป็นคนไอ้คุณพ่อต่างประเทศถึงเป็นคนฝรั่งเศสคือบ่เป็นคนอังกฤษหรือสเปน
ส่วนมากเขาเป็นคณะของเขาที่เป็นมิชชันนารี ที่มาเพื่อเผยแพร่ข่าวดีหรือว่าพระวรสาร
ครับ
เมื่อเขาสามารถเผยแพร่เสร็จเรียบร้อย เขาก็จะส่งต่อ พวกนี้จะไม่อยู่ตลอดไปนะ พวกนี้จะเป็นหน้าที่ของเขาจะเป็นอย่างนี้ คณะนี้ หมายว่าเมื่อประกาศศาสนาเรียบร้อย ก็จะส่งต่อคณะพื้นเมือง คณะอะไรต่างๆ ที่อยู่ในถิ่น ในท้องถิ่น เพื่อดูแลต่อไป
เห็นของเชียงรายก็มีมิชชันนารีเข้ามาวางผังเมือง
ครับ เขาไปเหมือนกันนะครับ หลังจากที่พื้นเมืองแข็งแรงแล้ว เขาก็จะย้ายหนีไป ย้ายไปหาที่ใหม่
ครับ
ที่เผยแพร่ใหม่
ครับ ประวัติการเผยแผ่ศาสนาของทางคริสต์นี่เป็นเรื่องน่าสนใจแต่อันผมอยู่ใกล้ๆ
ครับ ครับ
ไปบ่ได้เรียนที่จริงเคยลงเรียน
ครับ
แต่ว่าอันได้ขั้นที่ 1 แล้วก็ขี้คร้านเรียนซะ
ครับ ครับ
แต่พอแก่มาผัดอยากสนใจ ถามหลวงพ่ออัน ถามคุณพ่ออันอยู่เพิ่นว่าให้เริ่มจากหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้ก็
ครับ
ป่านนี้ก็ยังบ่ได้เริ่ม ก็คือสิได้มาอาศัยการตามรอยหนังเรื่องท่าแร่นี่ล่ะ
ครับ ครับ
อัน
ผมว่า
อยากรบกวนหลวงพ่ออันหนึ่งว่า พาไปเบิ่งแหน่
ครับ ได้ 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 ได้ครับ
ได้ใส่ชุด
ได้ครับ ได้ใส่อยู่ครับ เพื่อมาทดลอง หมายว่า 4 ปีนี้จบปริญญาทางด้านปรัชญา ทางด้านสาขาปรัชญานะครับ ปริญญาตรี แล้วก็ให้เฮาไปพักเบิ่งชั่งใจว่าสิเดินต่อไปบ่ หรือแนวใดนะ ยังมั่นคงบ่
ถ้าเป็นพระสงฆ์ไทยก็คือสึกเนาะ
ครับ ก็แล้วแต่เฮา